เป็นที่ทราบดีนะครับว่าปัจจุบันเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเข้ามามีส่วนกับชีวิตประจำวันกับการทำงานของพี่น้องประชาชนรวมถึงการทำงานของภาครัฐและก็ภาคประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นภาครัฐจึงต้องมีการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิดการทำงานโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาช่วยในการทำงานนะครับสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่าสดช.กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้นำโครงการที่เรียกว่าโครงการคลาวด์กลางภาครัฐหรือ GDCC นะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางการดำเนินงานของภาครัฐทั้งหมดนะครับเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลเพื่อที่จะดำเนินการให้ทุกภาคส่วนนะครับภาครัฐไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมต่างๆนำข้อมูล ของภาครัฐมาเชื่อมต่อมาใช้ประโยชน์จากคลาวด์กลางโดยมอบหมายให้บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดนะครับหรือว่า เอ็น ที เป็นผู้ให้บริการ ก็จะเป็นการยกคุณภาพชีวิตในสังคมนะครับผ่านระบบบริการข่าวกลางภาครัฐนะครับรวมถึงการให้บริการสวัสดิการต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วทั้งด้านเศรษฐกิจนะครับที่สามารถแข่งขันกับนานาชาติหรือเวทีโลกได้รวมถึงการสร้างความมั่นคงให้กับสังคมของประเทศนะครับ การบริการคลาวด์กลางภาครัฐหรือว่า GDC นะครับจะเป็นการให้บริการคอมพิวเตอร์เสมือนหรือว่า Virtual Machine นะครับแล้วก็รวมถึงการบริการ Cloud Computing นะครับทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้หน่วยงานภาครัฐต่างๆสามารถนำข้อมูลมาเชื่อมต่อนะครับมาวิเคราะห์ร่วมกันในการทำงานนะครับรวมถึงการสนับสนุนการใช้ประโยชน์จากข้อมูลขนาดใหญ่หรือที่เรียกว่า Big Data นะครับมาตอบโจทย์การทำงานของภาครัฐที่มีข้อมูลจำนวนมหาศาลนะครับข้อมูลจากภาครัฐต่างๆจากหน่วยงานต่างๆก็สามารถมาเชื่อมโยงมาวิเคราะห์นะครับเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ในการบริการประชาชนตามภารกิจของแต่ละหน่วยงานได้นะครับบริการ GDC Marketplace นะครับจะเป็นการตอบโจทย์การทำงานของหน่วยงานภาครัฐให้สะดวกแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับทั้งนี้การดำเนินการในเรื่องนี้นะครับจะต้องมีการพัฒนาบุคลากรภาครัฐจึงต้องมีการอบรมทักษะในเรื่องของการดูแลนะครับครับการดำเนินงานของ GDCC นะครับมีเสถียรภาพสูงนะครับมีความมั่นคงปลอดภัยผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง นะครับมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่น นะครับมาตรฐาน ซี เอส เอ Star นะครับซึ่งเป็นการเชื่อมโยงทั้ง Private นะครับแล้วก็ Public นะครับแล้วก็จินทั้งนี้เราจะมีผู้เชี่ยวชาญดูแล ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับการดำเนินงานบำรุงรักษาทั้งหมดของโครงการนี้เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของบริษัท เอ็น ที
เอ็น ที มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ให้บริการโครงการ GDCC ซึ่งเราได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาล กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคม และสดช ในการให้บริการในโครงการนี้ เราเน้นการให้บริการระดับโครงสร้างพื้นฐาน ลดการลงทุนซ้ำซ้อนของภาครัฐ พัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นการขยายแพลตฟอร์ม และซอฟต์แวร์ ผ่าน GDCC Marketplace ซึ่งเป็นโครงการที่สำคัญที่ช่วยผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่รัฐบาลดิจิทัล หรือที่เรียกว่า Thailand สี่จุดศูนย์ ครับ โดย เอ็น ที มีบุคลากรและสาขาทั่วประเทศ พร้อมเป็นกำลังหลักในการปรับเปลี่ยนพัฒนาองค์กร หรือที่เรียกว่า Digital Transformation ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล และการสื่อสารโทรคมนาคมสำหรับหน่วยงานรัฐทุกภาคส่วน
การดำเนินงานของ GDCC นะครับจะต้องอาศัยทรัพยากรนะครับต้องมีการสรรหาทรัพยากรด้าน ไอ ที ต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานนั้นมีความสมบูรณ์ รวมถึงการเชื่อมโยงของข้อมูลภาครัฐนะครับจะต้องได้รับมาตรฐาน แล้วก็มีการพัฒนาบุคลากร ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะให้การดำเนินงานของภาครัฐ แต่ละหน่วยงานสามารถบริการประชาชนผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับการพัฒนาบุคลากรนั้นนะครับจะต้องมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานและที่สำคัญนะครับเป็นไปตามแผนการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในระยะที่สามที่เรียกว่า Digital Government Full Transformation
GDCC พร้อมแล้ว สู่การทำงานยุคดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ เพื่อก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน